สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม พอดีใส่กับดักไว้ครับผม ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผม ไป โอ้ น้ำค้างยังอยู่ครับผม เปียกอีกแล้ว ไปครับ ใส่ไปห้าหลัง สิหมานบ่ ไปลุยครับผม ลุยกัน เห็นแต่เพิ่นไปหาล่า เพิ่นใส่หลายๆ ลองใส่หน่อยๆ เบิ่งจักหน่อยเบิ่ง มันจำเป็นครับผม ลูกอีสานพรานจำเป็น หากินไปซั่นละ ตามพื้นครับผม อีหยังล่ะบัดนี้ มาส้นเขาเจ้า แมงมุม ไป ไปเขาเจ้าไว้นี่ละ สภาพไม้ครับผม อยู่ข้างป่ามัน แล้วเอามันมาใส่มันสิกินอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้า กินบ่กินก็บ่ฮู้ละ ลองใส่เบิ่งสักเกิน ไปครับผม ห้าหลังหนึ่งดอกบ่โดน ใช้เวลาบ่โดน โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขวยบักใหญ่ มื้อวานย่างมาคือบ่เห็น พี่ พุ้นอีก โอ้ มีแต่ขวยหนูตัวครับนี่ พุ้นอีกขวยหนึ่งพุ้น โอ้ ขวยหนูตัวครับเด้อ โอ้ย ย่างมาคือบ่เห็นบัดนี้ เอากับดักไปใส่หม่องใดล่ะบัด เอา ใส่หม่องใดก็ใส่หม่องหั้นละ มันสิถืกบ่ล่ะ คันเป็นแนวนี้ เฮ้ย หมายแรกครับผม หลังแรกครับผม โอ้ย บ่ถืกซ้ำนี่ พี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยมากู้ครับผม ไป หนึ่งหลังเหี่ยวไปแล้วครับผม พุ้นเด้อครับ ต้นกกไม้ มันฮังอีหยัง คือมีฮัง ห้อยแม่นบ่ ไปครับผม หาต่อไป หากับดักเจ้าของ สิยังบ่ สิถืกบ่ ว้าย ฮอดบ่ตีง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองหลังแล้ว เหลืออีกสามบาท เป็นตาได้กินได้อยากบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ เอา ได้บ่ได้จั่งค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ หมานบ่หมานก็ต้องลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งล่ะ เบิ่งสภาพหมาย ไปครับผม พ่อแม่พี่น้อง มีแต้มครับ มีแต้มแล้ว นี่เด้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ มีแต้มครับผม มีแต้มครับ มีแต้มอยู่ โอ้ คือเป็นลูกหนูเนาะ ลูกหนูพุกครับผม เดี๋ยว ออกมาก่อน ลูกหนูนะครับ โอ้ พอเท่าๆ นี่นะครับ กำลังงามๆ นี่ล่ะ พองามๆ นี่ล่ะ มดกระจอพร้อม เอา ถือว่ามีแต้มเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นแต้ม เอา ถือว่าได้ครับผม อาจสิใส่ใบไม้ครับผม วางไว้นี่ซะก่อนครับ ไป หมานแล้วครับ หมานแล้ว ได้ตัวหนึ่ง เหลือสองหลังครับผม พ่อแม่พี่น้อง เออ มันมีลูกนี่หว่า มันสิมีแม่มันอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ป่ามันก็เตียนล่ะครับ หมายใส่ตุ่มปลาไหลครับผม หมายใส่อีจู่ปลาไหล ป่ามันก็ถืกรื้อแล้ว เอา ไป ลุยครับผม แสดงว่ามีโตครับผม มีหนู มีหนู มีหนูอยู่ มีลูกหนูก็แสดงว่าต้องมีแม่หนูครับผม เอา โอ้ย บ่ถืกครับพ่อแม่พี่น้อง บ่มากินเลยตัวนี้ เอ้า ทางนี้มีโตครับผม มีโตแล้ว นี่ นี่ รุ่นเดียวกันเลยครับผม โอ้ย อันนี้หนูนวลครับผม นี่ นี่ หนูพุกเล็กหรือหนูป่าเด้อครับ หนูเขานี่ เอา ถือว่าหมานครับผม ถือว่าหมาน เดี๋ยว ใส่ใบไม้ครับผม ใส่ใบไม้ เอา ถือว่าหมานอยู่ได้สองตัว เดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บก่อนครับ เดี๋ยวผมสิแนะนำเด้อครับเด้อ สำหรับไอ้มือใหม่เนาะครับเนาะ ให้ขุดเป็นหลุมลงจักหน่อย ขุดเป็นหลุมลงอะ หม่องตรงกลางเหยื่อนะครับ ตรงกลางเหยื่อขุดเป็นหลุมลงเพื่อสิให้หนูน่ะ มันเข้ามากิน เข้ามากินแล้วมันก็สิเหยียบ เหยียบแล้วเหยื่อมันสิตกลงหลุมพอดี มันก็สิลั่นครับผม ไปครับไป กันใส่ ข้าวหรือว่าฮำหรือว่าข้าวเปลือกกัน ข้าวเปลือกหรือฮำนี่กัน เฮ็ดคือกันครับผม เป็นหลุมไว้ เพราะว่าสัญชาตญาณของหนูนี่ คันมันหิว คันมันหิว ถึงสิมีหมายถืกทำลายนิดนึง มันก็เข้ามาคือเก่าครับผม คันเป็นช่องทางเดินของมันเนาะ ช่องทางแล่นของมันนะครับผม มันสิบ่ตื่นครับผม มันสิบ่ตื่น ไปครับผม ได้สองแต้มครับผม สองแต้มงามๆ ครับผม นี่ครับผม นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สองแต้มงามๆ เอา เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เดี๋ยวย้ายครับ ตัวนี้ย้ายเข้าไปหม่องที่ว่ามีขวยหนูครับผม ไปครับ สองแต้มงามๆ ครับผม ได้ขั่วพอดีครับ ส่ำพอขั่วแหละ สองตัวพอขั่วครับผม ไป ย้ายหมายครับผม ตอนแลงๆ ก็สิมายามอีกเทื่อหนึ่งครับผม เพื่อมีไอ้ตัวแปลกๆ มาติดครับผม อันนี้ติครับ หมายงามแต่ว่าบ่ติดครับผม ไป พ่อแม่พี่น้อง ลุยกัน เดี๋ยวไปใส่หม่องมีขวยหนูพุ้นครับ ถือว่าหมานนะครับนะ ใส่ห้าหลังครับผม ใส่ห้าหลังก็ได้มาสองแต้ม ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับเด้อ นี่ละ หม่องขวยหนูนี่ครับนี่ ขวยหนูเด้อครับเด้อนี่ หินขาวๆ นี่ มันสิว่าถ่ายบ่ชัดเจนครับผมนี่ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง นี่ฮูหนูเด้อครับเด้อนะ นี่ครับผม ฮูหนูครับผม ที่อีกขวยหนึ่งครับผมข้างบน ฮอยแล่นอยู่เมื่อคืนนะครับ เอา เดี๋ยว ใส่ก่อนครับผม พ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตใส่ครับ เอาครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้วิธีดักหนูแบบเกือกม้าเด้อครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นสิว่าผมบ่เฮ็ดหลุม ผมเฮ็ดหลุมอยู่เด้อครับเด้อ นะ มันสิเป็นหลุมหลุมลงครับผม เป็นหลุมลงแล้วก็ คันเป็นเหยื่อฮำเหยื่อหยังก็เอาใส่ลงไปในหลุมล่ะครับ เดี๋ยวมันแล่นเข้ามามันก็สิเข้าไปเหยียบ เข้าไปกินมันก็สิเหยียบเลยครับผม โอเคครับ ตามนั้นเนาะครับเนาะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับผม บ่ได้สอนไผเด้อครับเด้อ แต่ว่าถือว่าเป็นการแนะนำเนาะครับเนาะ ไปครับผม ได้สองตัว นี่ครับผม นี่ครับผม ได้สองตัวเด้อครับเด้อ เป็นตัวใหญ่ครับ เป็นหนูเทาๆ ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผม นี่ ได้สองตัวครับ งามๆครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ มันหมาน โดนๆลงคลิปเทื่อหนึ่งครับผม บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดงานนำ แล้วก็ลงคลิปนำครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม้ข้างป่ามัน ไปครับผม เอ้า มาพังบ้านเพิ่นอีกแล้ว แมงมุมนะครับเด้อ กลางวงนั่นนะ โอ้ สิตำบ้านเพิ่นอีก ทำลายบ้านเพิ่นอีก ไปครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม